สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เต้นะครับ ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมครับน้องๆก็ติดตามเต้หน่อยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เต้ด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับ Roblox Tycoon นะครับ ก็เหมือนกับว่า เราจะสร้างคล้ายๆแนวสร้างบ้านอ่ะแล้วก็มี Roblox ออกไปสู้เนาะก็มีอัปเกรดแขนอัปเกรดอะไรประมาณเนี้ยทรงแบบประมาณ เหมือนเราสร้าง Roblox หุ่นยนต์ออกไปต่อสู้ครับน้องๆอันนี้เราก็เลือกแผนที่นะ เลือก map ว่าเราจะลงบ้านไหนนะครับ ก็ เริ่มต้นนี่ดูดิ โอ้ยบ้านโล้นเลยนะ เห็นไหม ดูอาวุธ <laughs> ดาบไม้ เอามีสอนด้วยนะครับน้องๆได้แท่นแล้ว ดู Roblox เราน่ารักมากเลยไหม ไปแบบเพียวๆเลยตอนนี้ เขากำลังบอกนะครับว่า คือเราเอาจริงๆแล้วคือเราจะได้เงินจากไอ้ที่ Roblox มันไปตีเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันก็จะ ประกอบร่าง ตามหลักนี้ถ้าเราซื้อของอะน้องๆ เหมือนกับว่ามันจะมีอัปเกรดครับ เหมือนกับว่าRoblox มันไหลมาใช่ไหม แล้วมันจะมีแบบ เดี๋ยวเต้สร้างให้ดูเนี่ย เดี๋ยวรอมันคุยเสร็จก่อน โอ้ยคุยนานเหลือเกิน อันนี้ซื้อไม่ได้นะอะไร ก็เดี๋ยวต้องมาอัปเกรดแขน อัปเกรดขาอะไร ดูดิ Roblox เราไปแบบเลือดทรหดมากอะเลือดแบบแทบไม่มีเลย เห็นไหม อันนี้เขาก็ให้อาวุธนะครับ อัพอาวุธให้ Roblox ถืออาวุธไปสู้ ไปเราตามไป น่าจะไม่ทันแล้วอีตัวเมื่อกี้น่าจะตายก่อนละ มงมีดอาวุธอะไรไม่มีไปเลย ตังไม่เด้งขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นอัพเลือด Roblox นะ อ้าวได้อัพไปก่อนแล้ววะ <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นเลือดมันน้อยก็อัพช่วยมันไปก่อนแล้วกัน อันนี้เขาก็จะสอนนะครับ เป็นเกมที่เกิดได้ยากมากครับได้บอกเลย เพราะมันซื้อของแบบ เวอร์วังอลังการเกินไป ถามว่าเงิน ของไม่ได้สำคัญเลยนะ อัปเกรดอะไรไม่ได้สำคัญเลย อัพแบบชั้น2ชั้น3แต่ว่าชุดกระดาบเขาเยอะไงครับน้องๆก็เป็นชุดที่เราใส่แล้วก็ดาบอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่แบบเราจะเกิด rebirth เกิดไม่ได้เนอะ เพราะว่ามันก็ต้องซื้อให้ครบไปใช่ไหมล่ะ กว่ามันจะไอ้นี่ได้นะ เนี่ยเดี๋ยว ได้กดให้ดูนะครับ มันก็จะอัพตรงนี้นะ เวลาหุ่นยนต์มันออกมานะ มันก็จะแบบเสริมแข็งแกร่งที่แขนเห็นไหม อัปเกรดที่แขนเงี้ย ประมาณทรงประมาณเนี้ย นี่ไง เอากำแพงก่อน ปิดก่อน นี่แขนสองข้างละ รีบๆมันออกมาแล้ว ขา ปิดกำแพงก่อน เดี๋ยวเผื่อมีใครเข้ามา เนี่ยเอาขาก่อน จะครบแล้ว ครบแล้ว แล้วก็แท่นใหม่นะครับน้องๆ โอ้กระโดดไม่ได้เลยนะ ลงไปดู ลงไปบู๊ดูดิ จ้า ข้ามมาแล้ว ไปกับโรบอกตัวเดียวเนี่ยนะ แวบ โอ้ย เอาเว้ย ของเราก็เอาเรื่องอยู่นะน้องๆอ๋อ แต่มันเลือดมันจะหมดแล้วอะ มันจะตายเลยนะ แล้วก็สับทีเดียวนี่ โอ้โห หุ่นยนต์เรากองแกงมากเลย คือแบบผอมเพรียวมาก เอา ยังไงวะ แล้วไม่ได้เงินนะ ดาบไม้เรา ตาย ฟันไม่เข้าด้วยน้องๆ อุ้ย เลือดซิบเลย หนีก่อน หนีก่อน อัพเลือดให้หุ่นยนต์หน่อยนะครับ มันจะได้แบบตีได้นานๆหน่อย ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ มันจะมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งครับน้องๆ คือแบบตัวเป็น Roblox ตัวใหญ่เลยนะ ก็ เดี๋ยวไปดูนะครับน้องๆ อันนี้เต้ก็สร้างได้ครบแล้วนะ หุ่นยนต์นะ นี่เรียบร้อยครับ ก็มันต้องใช้เวลาสร้างประมาณ 2 นาทีนะ อีตัวนี้นะ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ครับ ก็ยังพอได้แบบสูสีหน่อยนะ ก็เดี๋ยวรอมันเกิดแล้วกัน ก็วิ่งไปดูแต่ไม่ได้บอกเลยครับน้องๆ เกมนี้นะ เงินมันจะได้ต่อเมื่อ เราไปตี คือเหมือนเราไม่ใช่เราไปตีก็ได้ แต่เราตีไม่ไหวแน่นอนน้องๆ คือเราไปตีเราได้ตัว 200 แต่ถ้าเราบอทอะ ไอตัว Roblox ที่มันวิ่งออกไปอะครับ มันไปตีใช่ไหม มันจะได้ตัวละ 500 แต่ถ้าไอตัวใหญ่เราออกไป มันจะตีได้ตัวละ 1,000 นะ แต่บอกเลยว่า โห กว่าเงินจะเด้งแม่งโคตรช้า คือแบบ บอกเลยว่า เต้ไม่อยากจะใช้ความพูดอย่างนี้เลยว่ะ มันจะดูเลงรุนแรงไปหรือเปล่า เต้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากครับน้องๆ คือแบบมันไม่มีอะไรเลยเว้ย คือ Roblox มันก็วิ่งออกไปตีแล้วมอนมันก็น้อย มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วคือแบบเนี่ย ณ ตอนเนี้ยคือเราต้องรอแค่ Roblox มาตีเลย เพราะเงินมันไม่เด้งแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับน้องๆ เราต้องรออย่างเดียว แล้วบอกเลยว่าของอัพแม่งนะโคตรเยอะ คือแบบเยอะเกินไปอ่ะ เอาจริงๆแล้วแบบไร้สาระมากอะครับ คือไร้สาระจริงๆ คือมีอะไรนะ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นไม้ลังอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้อัพทำไมนะ แล้วแม่งอัพอย่างแพงอ่ะ 6,000 5,000 คือแบบ เละเทะไปหมด อัพเละเทะไปหมดครับประมาณเนี้ย เต้ก็เลยแบบ บอกเลยว่า เอาจริงๆถ้ายังอยากรู้ว่าอัพยังไงอะไรยังไงนะ เปิดหน้าจอทิ้งอย่างเดียวน้อง เพราะมันรันทำอะไรไม่ได้อ่ะ จริงๆก็ เราก็ต้องรออัพ ก็ต้องรอเงินเด้งเนอะ มันก็ต้องไปตี monster อ่ะ คือแบบ เนี่ยดูดิ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว วิ่งไปเสร็จเราก็สู้ไม่ได้เว้ยน้องๆ จริง ตามสภาพเลยครับ และอย่างที่บอกนะ ก็เดี๋ยว อันเดี๋ยวเต้ไปให้ดูเลยนะว่า เนี่ย ว่ามันแบบ อัพเยอะขนาดไหน แล้วคือถามว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พวกหุ่นยนต์อะไรบ้าบอคอแตกพวกนี้เลยนะ ไม่ได้อัปเกรดให้มันดีอะไรขึ้นไปอัพอะไรก็ไม่รู้แบบ อัพเหมือนให้มันดูเยอะอะ ให้มันแบบนานให้มัน rebirth นานขึ้นอะ แต่เต้แนะนำสำหรับคนที่แบบ มีเวลาเล่นครับ อย่างถ้าส่วนใหญ่น้องๆไม่ค่อยมีเวลาเล่น แต่ว่าเข้ามาแวบๆ มาเล่นแวบๆก็พอ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วแม่งกินพลังงานเวลามากเกินไป มันไม่เหมือน tycoon อย่างอื่น tycoon อย่างอื่นมันแป๊บๆอัพอันนั้นอัพอันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มเกาะอันนั้นอันนี้ อันนี้มันเป็นมีแบบใส่ชุดเกราะหุ่นยนต์ไว้น้องๆ แล้วก็มีดาบ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ดาบเลย เยอะมากอ่ะ คือแม่งเกินไปอ่ะ เอาจริงๆ คือแบบอัพเยอะเกินไปอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาให้น้องๆมาเล่นดูอ่ะ แล้วจะรู้ครับ คือ ตอนแรกได้อัพไปเว้ย ถึงชั้น2แล้ว ชั้น1ก็โคตรเยอะเลยนะ ก็ไม่เห็นมันมีอะไรมากขึ้น อัพชั้น2 โอ้โห อัพชั้น2นี่ก็บอกแม่งเริ่มแบบไม่โอเคเท่าไหร่ละ แม่งเสือกมีชั้นใต้ดินอีกน้องๆ แม่งลงไปชั้นใต้ดินอีก พอชั้นใต้ดินเสร็จปุ๊บแม่งมีชั้น3อีก ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหุ่นยนต์เลยเงินแม่งก็ขึ้นช้าชิเป่ง แต่ว่าก็มีไอไปอัพข้างหลัง เขาไปตัดไม้ขุดแร่อะไรบวกทีละ20 ไอชั้นใต้ดินก็มีเพิ่มเหมือนคอมพิวเตอร์อะไรไม่รู้นะ บวกตัวละ20 โอ้ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นน้องๆโอเคครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะว่าตอนที่ได้แบบ อัพมากแล้วอ่ะ แม่งจะเป็นยังไง เรามาดูกันครับน้องๆ ก็ดูนะว่าแบบ แบบทรงคือแบบ ต้องมาดูอ่ะ คือแบบแม่งไม่ไหวจริงๆอ่ะ ดูนะ อันนี้อัพนะเต้อัพนะ อันนี้เป็นห้องชั้นใต้ดินนะครับ เห็นไหม โอ้โห โคตรเยอะน้องๆ เราไม่เกี่ยวเลยนี่ ไอห้องนี้ที่เต้บอก ไอทางขวาเมื่อกี้ที่มีเงินนะ ไอห้องนี้ก็มีโคตรดาบเลย อัพต่อละอันน่ะ 5,000 6,000 7,000 เป็นหมื่นเลยนะน้องๆ เอาจริงๆอ่ะ คือแบบ คือไม่รู้ ว่ามันจะเกี่ยวอะไรวะ จริงๆนะเนี่ย อันนี้ก็ดูดิ อัพทีละหมื่นเงี้ย ดูดิ ไออันข้างบนนั้นน่ะ ที่เห็นเงินเต้เยอะอะ ก็คือเต้เปิดทิ้งครับน้องๆ ทิ้งแม่งไว้เนี่ย ก็อยากรู้ว่าตอนจบมันจะเป็นไงเนาะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ดิ ตีให้เราเข้าไปอันนี้เพื่อไปตีกับ monster นะเดี๋ยวเต้เข้าไปให้ดู อัพมันไปก่อน โอ้โหดูดิ เนี่ยอัพมีรัง อัพรังแม่ง 9,000 เนี่ยดูดิไม่ต้องอัพเพื่ออะไรก็ไม่รู้ มีไว้ให้เพื่อแบบ ให้มันเยอะไงครับให้มันเกิดยากหน่อย โอ้โอ้โอ้อ่ะ ได้400มาบอดมา จากที่เราจะเอาอันนี้ไปไล่คนเนี่ยต้องมาไล่ตีบอท ได้เงิน400เงินก็ไม่ค่อยจะเด้งเลยเห็นไหมดูดิ และอัพที่เป็นหมื่นอะตอนนี้ อัพเป็นหมื่นหมื่นเลยครับน้องๆ เนี่ยแล้วมาตีได้ตัว2ตัวได้800แล้วต้องมายืนเพิ่มเลือด <laughs> คุ้มไหมเนี่ยดูดิเลือดเราซิปเลยเลือดแดงเลย อัพมีดเป็น10อันเลยน้องๆ ก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะแรงอะไรขึ้น <laughs> ปกติมันก็ตีประมาณเท่านี้ทุกอันเลยนะ เนี่ย rebirth ได้เพชร150นะแล้วเวลาปลดล็อกไอ้หุ่นนะมันใช้เพชร200นะเท่ากับเราต้อง rebirth 2รอบอ่ะ เนี่ยไอ้ห้องเนี้ยที่เต้บอกนะครับก็จะได้เงินตัวละ20นะอีคอมเนี่ยอีตู้คอมแต่ละอันเนี่ยเพิ่มทีละ20บาท กว่าจะได้10,000ดูดิ โอ้ยอันนี้14,000เลยนะ ไหนรอสักแป๊บนี้ได้ไหม ไอ้ตัวละพันนะ ดูดิน้องๆเอาคิดเอาโคตรนาน <laughs> แบบเงินจะเด้งอ่ะ เนี่ยแล้วก็เราไปอัพนะโคตรเยอะ อีกทีนึงอัพมันออกเราจะวิ่งออกไปข้างนอกก่อน มา แวบ อันนั้นอีกโอ้โห 15,000ไปละมีตังค์อยู่200ค่ารถกลับบ้าน มาแล้ว ไปดูข้างบนให้นะครับน้องๆเมาไม่ขับแต่เนี่ย เนี่ยดูดิอาวุธโอ้เยอะแยะไปหมด ทุกที่อาวุธเวลายิ่งซื้อต้องยิ่งเก่งขึ้นนะเหมือนปองปืนอะไรเงี้ยไปมาแม่ง ไม่ต่างอะไรเลย <laughs> จริงๆนะ แล้วก็น้องๆเห็นไอ้ธงตรงกลางไหม ไอ้ธงตรงกลางเนี่ยคือถ้าเป็นเกมอื่นนะใครไปยึดธงอ่ะคือเงินมันก็จะช่วยเด้งขึ้นมากขึ้นนะเพราะไทคูนอันอื่นนะครับ แต่อันนี้ ได้รู้สึกว่ามัน ไม่เกี่ยวว่ะ <laughs> ไม่รู้ไปยึดในเอาแค่อีโก้อย่างเดียวว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมายึดแม่งเลย ทำ เป็นหน้าเราขึ้นนะ ยึด เอาธงลงมา โอ้โหนี่อึ่งอ่างใช่ไหมเนี่ย ไอคนมายึดธงทีแรกคืออึ่งอ่างใช่ไหมเนี่ย ก็ยังไม่เจอคนเลยนะครับน้องๆ ยังไม่เจอคนอะไรเลย ธงขึ้นสุดยังวะเนี่ย โอ้ย โอเค เป็นหน้าเราละ หล่อเลยอะ <laughs> ดูดิขนาดเรามายืนชักธงตั้งนานน้องๆ ตังเราเด้งไม่ถึงหมื่นเลย ดูหุ่นยนต์เราก็ดูเท่ขึ้นนะ แต่ก็ โอ้ยดู อ้าว หายไปแล้ว อะไรวะ แล้วตัวเราตายได้ไงวะเนี่ย อ้าว ตัวแตกตัวแยก <laughs> วิ่ง วิ่ง เดี๋ยววิ่งขึ้นไปให้ดูนะ ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ เอาตัวแรกดีกว่า ดูโรบอกกิกก๊อกนี่เหมือน ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องไอเนี่ย ไอหุ่นเหล็กไลออนลีดอะ ศึกสังเวียนหุ่นยนต์ ชื่ออะไรแต่ก็จำไม่ได้เลยนะ ในเรื่องนะ โอ้ย วิ่งชนกำแพงแม่งเลยนะ ดูเนี่ยครับ ยานยนต์ก็ไม่รู้จะทำอะไร มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ อัพเยอะแยะไปหมดเลย คือขับเล่นน่ะ แต่ก็ไม่มีใครเลยนะ ไม่มีใครแบบมาสนใจ เขาก็คงปล่อยตัวทิ้งอัพไว้อะ เพราะมันไม่ได้มีพลัง ไม่ได้มีอะไรอะ ชุดเกราะป้องกันอะไรก็แบบ ไม่มีบอกว่าบวกตรงไหน บวกอะไร อะไรยังไง ก็เป็นชุดเกราะที่มันเซตมาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็มี โอ้โห ไม่รู้กี่ชั้นเลยน้องๆ อันนี้เดี๋ยวไปดูหุ่นยนต์ตัวนี้ก่อน ว่ามีอะไรอัพอีกไหม ไม่มีละ ก็เดี๋ยวต้องไปนี่ ไปอัพชั้น2 แล้วก็ชั้น3บนหัวเราเนี่ยครับน้องๆ โอ้ เปลืองเปลืองเนาะ ก็เอาจริงแล้วเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากอะ เพราะว่าอัพสุดไปตอนนี้เอาหุ่นยนต์เรามันก็สุดแหละ ก็เหลือแค่อัปเกรดแขนขาให้มันเก่งขึ้นเลยประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน คือมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วน้องๆก็อัพไปเนี่ย อัพไปเรื่อยเรื่อยๆเนี่ย อัพจนกว่าแม่งจะให้ rebirth ได้เนี่ย พอรีเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้เราอัพหุ่นยนต์ที่มันดีขึ้นกว่าหน่อยนึง แต่ต้อง rebirth อีก2รอบอะ แค่รอบแรกยังตายเลยน้องๆ รอ2รอบเอาเถอะ เอาเบื่อกันไปข้างนึงอะ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ กดติดตามเต้ด้วยนะ แล้วกดไลค์กดแชร์มาเม้นเป็นกำลังใจเต้ด้วย น้องๆปิดเทอมแล้วก็ เอ้ย เปิดเทอมแล้วก็กลับมาก็มาแวบดูเต้หน่อยนะครับ โอเค โอเคครับ ไปเจอกันอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ